สวัสดีครับ ผมนาย taungkun ธรรมสัตยา รหัส 5401001621023 คลิปนี้ผมจะมาทำตัวประคองสปริงครับ ก็เริ่มแรกก็สเก็ตภาพกันก่อน ก็เลือกคำสั่งลายเพื่อลากเส้น โดยที่เราจะลากเส้นให้มีขนาดใกล้เคียงกับแบบที่เราต้องการ หลังจากเราลากเส้นเสร็จแล้ว เราก็จะมากำหนดความสัมพันธ์ของเส้นแต่ละเส้นกัน ก็ผมจะให้ 6 เส้นนี้มีขนาดเท่ากัน แล้วก็ 2 เส้นนี้ก็ขนานกัน 2 เส้นนี้ก็ขนานกันอีกเช่นกัน ก็ 2 เส้นนี้มีขนาดเท่ากัน ก็หลังจากที่เรากำหนดความสัมพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากำหนดขนาดโดยเลือกคำสั่ง Smart Dimension ความยาวตรงนี้ก็ 40 มิลลิเมตร ก็กำหนดมุมโดยที่มุมตรงนี้ก็ 145 องศา ความยาวตรงนี้ก็ 50 ความยาวตรงนี้ก็ 50 ก็ความยาวของชิ้นงานทั้งหมดก็ 160 เมื่อเรากำหนดขนาดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดึงรูปให้มีความหนา โดยใช้คำสั่ง extrude โดยที่ผมจะดึงมันออกมาให้ชิ้นงานมีความหนา 40 มิลลิเมตร ก็หลังจากดึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดติ๊กถูกเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราต้องการขนาดนี้ ก็จะได้รูปร่างชิ้นงานออกมาหน้าตาตามที่เห็นนะครับ ก็จากนั้นเราก็จะมาลบคมชิ้นงาน โดยใช้คำสั่ง fillet ก็ผมก็จะลากทีเดียวเลยครอบคลุมทั้งหมดทุกเส้น ก็ผมก็จะใช้ลบคมไปให้มีรัศมีความคมอยู่ 5 มิลลิเมตร จากนั้นก็กดติ๊กถูกลงไป จะเห็นว่าคมของชิ้นงานได้ถูกลบออกไปแล้ว ก็ตัวประคองสปริงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณครับ